ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แฮมบอ
รู้สึกไงกับการที่บลูซิเฟอร์จุ๊บปรินเซสหนูเห็นแล้วไม่ได้นะปรินเซสเป็นของฮีโร่เท่านั้น <laughs> คือหนูอะจิ้นปรินเซสกับฮีโร่ เรื่องนี้นี่หนูอยู่ประมาณมสองเทอมหนึ่งก็คือว่าโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการพาไปเดินสวนสนามลูกเสือเนตรนารีแล้วคือหนูอะคือหนูอะเป็นคนที่ไม่ได้เข้าเรียนแทบจะไม่ได้เข้าเรียนลูกเสือเลยนะคะเพราะว่าเป็นเด็กกิจกรรมไงเป็นเด็กห้องหน้านะคะก็เลยแบบว่าไม่ต้องเข้าเข้าลูกเสือก็ได้ไม่ได้เข้าเลยแต่ว่าก็ผ่านนะคะทีนี้มันจะมีงานซึ่งเหมือนจะไปหลายโรงเรียนมากแบบว่าหลายโรงเรียนแบบว่าเยอะมากและทีนี้หนูอ่ะไม่ได้พกยาดมไปด้วยนะวันนั้นนะคือหนูเป็นคนที่ติดยาดมตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะก็จะพกไปตลอดเวลานะ <laughs> แต่วันนั้นน่ะไม่ได้พกไปโอ้ยวันนั้นน่ะร้อนมากร้อนแบบร้อนมากไม่เคยร้อนขนาดนี้ในชีวิตมาก่อนหนูแบบว่าหนูว่าหนูเป็นคนที่แบบว่าก็อยู่ในทนความร้อนได้ระดับหนึ่งนะแล้วก็ไม่เป็นลมง่ายๆแต่วันนั้นน่ะคือแบบว่าร้อนมากแล้วเด็กแบบเยอะมากพิธีอ่ะนานมากๆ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 นานมากหนูอ่ะยืนอยู่แล้วหนูอ่ะรู้สึกแบบว่าไม่โอเคอ่ะโลกนี้เป็นสีน้ำเงินอ่ะ <laughs> หนูอ่ะพยายามแบบให้ตามันเปิดไว้ตลอดเวลาเพราะหนูไม่ไม่กล้าหลับตาถ้าแบบหลับตาไปแล้วแบบช็อกไปเลยหรือแบบสลบไปแล้วไม่ตื่นเลยทำขึ้นมาทำไง <laughs> แล้วก็เกาะไม้เกาะไม้งามไว้แล้วหนูก็แบบหันไปหาเพื่อนหมู่ข้างๆแบบเฮ้ยแก มียาดมป่ะเราแบบรู้สึกเหมือนจะเป็นลมเลยอะแต่หนูก็ยืนเกาะแบบไม่ไหวเพื่อนก็ถามว่าแบบเฮ้ยไหวไหมไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแก เรียกครูให้หน่อยได้ป่ะ <laughs> คือหนูเป็นคนที่แบบว่าไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรเลยอะไม่กล้าแบบว่าทำอะไรสักอย่างอะเพื่อนก็เลยแบบว่าครูคะครูคะตรงนี้เพื่อนจะเป็นลมค่ะก็มีพี่ที่เขาเป็นเหมือนแบบว่าพยาบาลแล้วเขาก็มาแบบพยุงหนูไปสองข้างอะไรเงี้ย ถึงขั้นที่บอกว่าหนูไม่สไม่มีแรงเดินแล้วอะขาหนูแบบเป็นอย่างเงี้ยแบบแล้วก็ลากไปกับพื้นอะแล้วพี่เขาก็ถามว่าแบบน้องไหวไหมน้องไหวไหมไหวหรือเปล่าเดินไหวไหมเดินไหวไหมใช่ไหมครูก็วิ่งมาใช่ไหมแล้วคือหนูอะเดินขาลากแล้วแบบว่าเดินไม่ไหวแล้วอะขาลากพื้นอะแล้วครูก็หันมาถามหนูอะเดินไหวไหม แล้วหนูก็แล้วหนูก็หันไปมองหน้าแบบคือตาก็จะปิดอะแต่แบบพยายามให้ปิดขาก็เดินไม่ไหวแล้วอะแล้วหนูก็หันแบบหันไปมองหน้าครูแบบว่าประมาณว่าแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพูดก็คือแบบไม่มีแรงพูดแล้วอะแล้วครูก็หันมาไม่ไหวแล้วเหรอมั้งแล้วครูก็อุ้มหนู <laughs> แล้วก็วิ่งไปหนูก็ไปนอนใช่ไหมเราก็แบบนอนจ่อพัดลมแล้วก็ดื่มน้ำแดงเออดมยาดมหนูก็เริ่มดีขึ้นก็ แต่ว่าหนูพยายามจะไม่หลับตาเพราะว่าหนูกลัวหนูหลับตาไปแล้วหนูจะไม่ตื่นขึ้นมา <laughs> หนูก็เลยไม่กล้าหลับตา <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าแบบคือแบบโลกมันเป็นมืดมืดไปหมดเลยมันจะวูบอะหนูก็แอบเนียนนอนนอนต่ออีกสักพักหนึ่งจนแบบเขาเดินกันเสร็จแล้วอะแต่หนูก็เนียนๆหลับตานะ
เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว